น่ารักไหมพี่
น่ารักจริงที่ภาษา
เทสเลนเดอร์
ดีเออ
อะไรท่องอะไรอะตัวเอง
น่าดีที่รอ
น่าดูหน้าดีน่าดูหน้าดีชีกอ
ก็ เช
เชฟปะเออ
ปะ
ฉันว่าพวกเธอต้องอาขยายกันเลย
ทำอะไรไม่รู้ขอขอเป็น
รีบมาสู่ขอ
เท่านั้นละคุณ
ทำไมล่ะคุณ
เช
เสีย
เชฟ
ปะ
ว่า
บะ เหมือนท่องเลยเมื่อกี้เนี่ยน้ำทิพย์เธอต้องแรงหน่อยนะ
เชบะ
พวกเธอขอโทษนะเพลงเปลี่ยน
คุณชอบไหมคะไหมคะไหมคะผู้ชาย
ไม่ไม่ เออนี่ก็เชิงคือ
ชอบหญิงตรงไหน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 
ตรงไหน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 
โอ้โหไม่
เอลยี่
บะ
อ่าเชฟอะเอลยี่สิบหกอกสามสิบ
เออ
สามสิบห้า
ห้า
หน้าผากโหนกนูน
นกนู
อ่า
บวกว่าพัดคุณคงรู้ดี
คงรู้ดี
รักน้องจริง
รักน้องจริง อย่าทิ้งน้องนะ
อย่าทิ้งน้องนะ โอ้เจ็บคอวะ
เช ฟบ้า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 น่ารักไหม
บะบะ
ไม่พี่
พี่
เชฟสเลนเดอร์
โอ้ย
โอ้หน้าสูหน้าสีหน้าชี้ก็ ใครเลือกเพลงนี้เนาะ
โอ้ ฉันฉันขอโทษนะไม่ได้ ขอไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะ ก็ร้องไม่ได้
ไม่ไหว พี่ไปกดกด
เอาต้องเลือกให้คนคนอื่นก็ร้องนะ
กดกดตรงปิด